การให้อภัย หลายคนสงสัยว่าหากคนคนหนึ่งทำเลวกับเราไว้มากๆแล้ว เราจะไปเมตตาหรือให้อภัยเขาลงได้อย่างไร ที่ถามมาเช่นนั้น เพราะสิ่งที่หลายคนยังไม่ทราบก็คือ การให้อภัยไม่ใช่การกระทำเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ให้กับคนที่เราเกลียด แต่เป็นการกระทำเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ให้กับตัวเราเอง เวลาที่เราเกลียดใคร คนที่ได้รับผลเสียทันที คือตัวเราเอง เพราะสารพิษต่างๆ และสารเคมี แห่งความเครียด ที่เรียกว่า คอร์ติซอล จะหลั่งไหลออกมามากมาย ในสมองของเราเอง ไม่ใช่ในสมองของคนที่เราเกลียด เวลาที่เราให้อภัยใคร คนที่โชคดีทันที คือตัวเรา เพราะสารเคมีแห่งความสุข ที่เราเรียกว่า เอนโดรฟิน และเซโรโทนิน จะหลั่งไหลออกมามากมาย ในสมองของเราเอง ไม่ใช่ในสมองของคนที่เราให้อภัย เกลียดเขา เรากลับป่วยง่าย และตายเร็ว เมตตาเขา เรากลับมีสุขภาพดี และมีอายุยืนยาว เกลียดเขาเราทุกข์ เมตตาเขาเราสุขเอง นี่แหละคือความหมายที่ลึกซึ้งของธรรม ที่เรียกว่ามโนกรรม ซึ่งแปลว่ากรรมที่กระทำด้วยจิตใจ จำคำที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เถิดว่า เจ้าจะไม่ถูกลงโทษ เพราะเจ้าโกรธ แต่เจ้าจะถูกลงโทษ ด้วยความโกรธของเจ้าเอง เลิกหยิบขวดยาพิษขึ้นมาดื่ม และหวังว่าคนอื่นจะตาย ธรรมะ พระสุทธิพงศ์ อภิบุญโญ ถวายเป็นธรรมทาน